มะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทโธสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อาหุงสหัสมปิเนมิตสาญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยา
บทในพิธี จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อเจ้าหน้าที่ได้เข้าเทียบ เครื่องไทยธรรมนะครับพร้อมด้วยภัตตาหารที่จะน้อมถวายแด่ พระคุณท่านทั้งสิบรูปนะครับ เข้าเทียบด้านหน้าพระสงฆ์แล้ว ในการถวายนั้นเนื่องจากมีทั้งฝ่ายคณะผู้บังคับบัญชาและทางสมาคมแม่บ้านตำรวจนะครับ ก็จะได้ขออนุญาตในส่วนถวายสังฆทานและภัตตาหารนี้ให้เป็นส่วนของสมาคมแม่บ้านตำรวจ กับเจ้าหน้าที่จากกองได้แสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยการบำเพ็ญกุศลถวาย ในปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านปัจจุบันท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร พร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชานะครับซึ่งมีท่านรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านรักษาราชการแทนผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วย คณะผู้บังคับบัญชา ในระดับกองบัญชาการที่มีที่ตั้งภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้ ร่วมแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี ถ้านับในรอบปีพิธีการ วันนี้ถือได้ว่าเป็นพิธีการท้ายสุดของปีนะครับซึ่งในวันสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็น วัน เฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในมหาทานที่ เจ้าคุณพระธรรมวชิรปาโมกข์นะครับเป็นประธานสงฆ์ รูปที่สองนั่นเป็น ท่านเจ้าคุณพระราช กิติวิมลนะครับ ซึ่งสองรูปนะฮะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยคณะข้าราชการตำรวจและสมาคมแม่บ้านตำรวจ ที่มาพร้อมเพรียงกันณที่นี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี ที่ทรงครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่เก้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ ใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักร ด้วยทศพิธราชธรรม พระราชกรณียกิจนานาประการ ที่ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกาย และพระสติปัญญา เพื่อดับทุกข์ร้อนแก่ปวงพสกนิกร และก่อให้เกิดคุณอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ พระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตา อันเปี่ยมล้นในพระราชหฤทัย ประจักษ์แจ้งและประทับอยู่ในดวงใจของปวงประชา นับเป็นบุญของปวงข้าพุทธเจ้า ที่ได้มีชีวิตอยู่อย่างผาสุกร่มเย็น บนผืนแผ่นดินไทย ภายใต้ร่มพระบารมีของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเหล่าปวงชนชาวไทย ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอสืบสานพระราชปณิธาน ด้วยความจงรักภักดี จะยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม รักษาชาติบ้านเมือง และสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดไป
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ทั้งหมดตรง เสร็จพิธีครับ ลำดับต่อไปเป็นการถ่ายภาพ